เอ่อมาต่อขายของกันต่อนะครับ ก็คือว่า Seven Day เนี่ย ดีอย่างไรคุณลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังเลยว่า เนี่ยมีอะไรดีอย่างไรบ้างอ่ะ
สรรพคุณของเซเว่นเดย์วิตามินรวมลดสีเหลืองลดสับปะรดช่วยเรื่องระบบประสาทและสมอง
อืม
ช่วยเรื่องความจำช่วยสร้างพลังงานให้ร่างกาย
good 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 good
เพิ่มความเพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเสียแล้วนะคะ
อ่าจบสวย ผมว่าหลายคนเข้าใจ เพราะเรา เราเรามีการปรับเปลี่ยนอ่า
Orange orange my signature orange.
เออเออพี่ปูเอาจริงเนี่ยผมไม่ใส่สเปรย์ผมก็หล่ออยู่นะ
ทุกคนสรรพคุณของเซเว่นเดย์วิตามินซีลดสีส้มลดส้มช่วยให้ผิว bright มีน้ำมีนวลช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกายเสียแล้วนะคะ
อ่า